หน้าบ้านนะครับ โดยมีการกางเต็นท์ในแต่ละจุดนะครับ ในส่วนเด็กนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนหนังสือในโรงเรียนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองนะครับ เมื่อวานนี้ท่านผอ.ทำ home quarantine อยู่ที่บ้านโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางมานะ
คัดกรองคนเข้าเมืองของที่อำเภอโนนสะอาดกับที่ไหนหนองวัวซอใช่ไหม
การเรียกตรวจ ส่วนใหญ่ก็จะ วันนี้มี 10 จังหวัด แล้วก็เราก็จะเพิ่มเติมในส่วนของ จังหวัดทางภาคทางเทศบาลเจ้าของพื้นที่นะครับในตั้งจุดประมาณ 2 จุด แล้วก็มีจุดเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าที่
อำเภอโนนสะอาดนะครับ ลองดูที่ ปิดไมค์ก่อนนะคนที่ไปครับ
นะครับ ก็ เรียก ตรวจไปแล้วนะครับ 9,290 กว่าคันนะครับ แล้วก็คนที่เรียกตรวจก็มีจำนวน 9,642 คนนะครับ ที่มีอุณหภูมิเกินกว่า 37
จังหวัดนะที่ยังเป็นสีแดง ท่าน โควิด Watch Out ของจังหวัดอุดรธานีนะครับไปแล้วก็การคัดกรองโดยทางถนนที่ท่านในอำเภอทางที่มีความเสี่ยงมีเข้าตรวจคัดกรองโควิดเนี่ยตรวจ แล้วก็คนที่เข้ามาจากที่เข้ามาอยู่จะได้ไปตรวจได้ดีขึ้นนะครับได้รู้เป้าว่าจะต้องไปตรวจใคร นะให้คำแนะนำท่านในอำเภอได้ในอำเภอนี่ไม่ได้ว่ารู้ทุกเรื่องนะ ก็ใช่ไหมครับท่านในอำเภอ พยักหน้าอย่างนั้น นะครับจะได้ทำได้ถูกการวางแผนไว้ ครับ นะครับ เน้นการตรวจในเชิงรุกมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะการตรวจให้มากที่สุดในช่วงเวลานี้ที่เราว่าอุดรธานีปลอดภัยนั้นต้องปลอดภัยจริงๆ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากท่านรองนิติพัฒน์นะครับ ไปตรวจสถานประกอบการที่มีแรงงานต่างด้าว ที่เยอะที่สุดนะครับ ประมาณ 30-40 คน แล้วก็ ฟาร์มหมูนะครับที่เป็นฟาร์มปิดนะ2แห่งนะครับ แล้วก็โรงงานไม้ยางพารานะครับ แล้วก็ไปตรวจสถานที่พักนะครับ พักอาศัยของแรงงานต่างด้าวนะครับ ที่บริษัทอุดรเจริญ ไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ ก็เมื่อวันที่ 17 นะครับ ที่มีหนังสือสั่งการจาก
เห็นความชัดเจนนะครับ แล้วบางอำเภอก็ ฉากหลังก็เก่ามาก
อันนี้นะครับสตงเข้าลงตรวจด้วยก็คิดว่าโครงการ ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ อันนี้ก็จะได้ประโยชน์เรื่องของการกักเก็บน้ำแล้วก็เส้นนี้ ได้ระยะทางประมาณเท่าไหร่นะนายช่าง1,100ใช่ไหม เดินนะครับซ้ายมือจะเป็นสระเดิมครับ แล้วก็จะขุดเพื่อ
นั้น ตอนนี้ก็เครื่องจักรเข้าแล้วครับเข้าแล้ว
ครับ
ก็คิดว่าเดือนกุมภาเนี่ย น่าจะเสร็จ